อาจารย์คะ
เธอจะทำอะไร
อาจารย์ศิษย์ไม่สามารถปกป้องกระดูกมังกรได้ทำให้อินฉีถูกจับตัวไปไม่สบายใจจริงๆเราให้จัดการเรื่องวุ่นวายเหล่านี้เสร็จแล้วขอให้อาจารย์ลงโทษทั้งหมดค่ะ
ถ้าไม่ให้เจ้าไปล่ะ
ก็จะหนีไปหรือไม่ก็ต่อสู้ศิษย์ไม่ไปไม่ได้ค่ะ
เพื่อติงหวินฉีคนนั้น แม้แต่คำพูดของอาจารย์ก็ไม่ฟังแล้วเหรอ
ฉันช่วยเขาก็เพื่อสัจจะค่ะเป็นการเชื่อฟังที่อาจารย์พูด
บอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่รีบไม่รีบไม่รีบ
ศิษย์ใจร้อนค่ะ
ไปเถอะ
อาจารย์
ระวังตัวด้วย
ค่ะอาจารย์
ว้าวฝีมือศิษย์พี่เกรงว่าค่ายกลของพวกเราจะขวางไว้ไม่ได้
ก็ใช่นะสิ
บริษัทการค้าเอเชียแปซิฟิก
ไม่มีความช่วยเหลือของอาจารย์ข้าจะช่วยอินฉีได้ยังไงนะ
ร้านอาหารสตีเฟน
ได้ครับ
นี่ ไปตามรถคันหน้านั่นไป
ได้ครับ
สตีเฟน
อืมไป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 ดูกันเป็นยังไงบ้างวันนี้สบายดีไหมอากาศดีเหลือเกิน
สตีเฟน
หยุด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 
สตีเฟน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ที่นี่คือที่ไหน
ร้านอาหารของชาวต่างชาติ อ่ะไปนะนะนะ